ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม <laughs> อันนี้มันป่าหญ้าชัดๆครับผม <laughs> ครับ มันไม่ใช่สวน <laughs> เพราะว่าเรา <laughs> ไปทำนากันนะครับ ก็สวนที่เคยปลูกฟักทองแบบสูตรกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้ก็มาเก็บนะครับ ก็มีกะเหรี่ยงคนหนึ่งนะครับ เดินเก็บผักอยู่ <laughs> อันนี้ผม พูดเล่นนะครับผม เพราะว่าตอนที่ถ่ายทำตอนนั้นก็ ฝนเริ่มตก ตอนแรกก็จะมาปรับหน้าดิน ชักร่องแล้วจะปรับหน้าดินก็เลยฝนตกก่อนก็เลยเอาเมล็ดมาหยอด ตอนนี้มาเก็บผลผลิตแล้วครับ ก็ไม่ใช่ไม่มีนะครับ ฟักทอง มีลูกครับผม นะก็ได้หลาย หลายลูกนะ ครับ ก็ค่อนข้างรกมาก เพราะว่าเราไปทำนากัน2 เดือน 2 เดือนกว่า 3 เดือน 2 เดือนกว่าครับก็ไม่ถึงกับประมาณ 2 เดือนกว่าๆครับ เพราะโดยปกติฟักทองก็จะเก็บได้ก็ประมาณ 70 วัน อันนี้เป็น ลายข้าวตอกครับผม ก็เลือกดูลูกที่มัน แก่ๆแล้วก็เก็บ มาครับผม ได้มาอีกถุงปุ๋ยหนึ่งแล้ว ครับ ครับ ก็ ลูก <laughs> ถ้าไม่เก็บก็เนี่ยเห็นไหมฮะมีร่องรอยของ หนู เดี๋ยวจะมาแทะของเราไปกินซะก่อน และปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำท่วมครับ เพราะว่าคือ ลักษณะก็คือน้ำ ฝนตกแล้วน้ำมันเจิงครับ พอเจิงแล้วก็ประมาณวันหนึ่ง2 วันน้ำถึงจะลด ก็เลยทำให้ฟักทองตายไปครึ่งหนึ่ง ครับส่วนที่เหลือก็ ต้องเดินหาเอาครับ เพราะว่าหญ้ารกมาก เพราะเราก็ไม่ค่อยได้มาดูแลกัน เพราะมัวแต่ไปทำนา แล้วก็ยุ่งอยู่ที่สวนมันอยู่ครับผม สำหรับวันนี้ก็เลยเอ๊ะมาดู เห็นว่ามีลูกฟักทองเมื่อเช้าได้ข้าวโพดก็ เป็นกระสอบอยู่เหมือนกันครับข้าวโพดที่มาโรยๆไว้ครับ นี่ก็ได้หลายลูกเนาะ
มันก็มีเยอะ
เยอะ ใช่ครับ ก็น่าจะ เยอะอยู่ครับผม แต่ที่เห็นก็คือปลาครับ ปลาในร่องสวนของเรานี้ก็เยอะพอสมควรอยู่ครับผม พอได้ยินเสียงผุดเยอะ ก็เดี๋ยวว่างจากนาให้นั่นเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวก็ผมจะมาปลูกกระต๊อบอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำกระต๊อบไว้ ไว้พักผ่อนตรงเนี้ย ไว้หลับนอนเวลามาสวน ก็เดี๋ยวจะเอารถไถมาไถใหม่ แล้วก็ว่าจะปลูกมะเขือครับ รอบนี้ว่าจะปลูกมะเขือสักร่องนึง แล้วก็ ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยครับผม ก็คือไม่เยอะ จะทำไม่เยอะ จะทำน้อยๆ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นไปอ้อย คือจะเน้นปลูกอ้อยนะครับ เพราะว่าน้ำมีทั้งปี เพราะอ้อยหน้าแล้งราคาดีมากเลยครับ เห็นพี่เขาบอก 6 บาท 7 บาท 8 บาทต่อกิโลนะครับ บางช่วงนะครับ ที่อ้อยขาดแคลนตลาดเนี่ย เขาบอกกิโลละ 9 บาท ผมมองแล้วก็ จังหวะดีของเรามากครับผม อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ หญ้าเนี่ย เพราะว่าตรงนู้นที่ผมปลูกอ้อยไว้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ หญ้าก็ขึ้น อ้อยก็ขึ้น นะ เดี๋ยวจะพาเดินไปทางนู้นนะ เพราะว่าทางนู้นอ้อยปลูกไว้เยอะ ตอนนี้ผมก็ ไม่มีเวลาเพาะนะครับ เพราะว่าอ้อยที่สวนนู้นก็มีอยู่ แต่ว่าก็ มัวแต่ไปทำนาอยู่ก็ไม่มีเวลาเพาะก็เลยสั่งเขาไว้เมื่อเช้าเนี่ย ครับ สั่งเพื่อนที่ก็มีสวนอ้อยอยู่ครับผม ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกเรื่อยๆครับ อันนี้ถือว่าเราลงทุนไปอยู่ก็คือค่าเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ประมาณ 2,000 บาท ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลอะไรเลย ฟักทองก็ น่าจะได้ หลายร้อยกิโลอยู่ครับแต่คงไม่ถึงตันนะครับเท่าที่ดูแล้ว เพราะว่าเราเดินเก็บ เอาเฉพาะลูกที่แก่ๆไปก่อนครับผม ครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งแม่ค้าที่ตลาดนัดบ้านเรานี่นะครับ เพราะว่าคุยกับป้าแกไว้แล้ว ครับ นี่ก็โลกว่า ลูกกำลังสวยครับ เพราะว่าลูก ขายง่ายแม่ค้าบอกประมาณนี้ขายง่าย ครับ ลูกไม่ใหญ่เกินไปเพราะว่าคนซื้อไปเขาก็อยากจะทำกินแค่ครั้งสองครั้งไม่อยากเก็บไว้นานครับผม เพราะถ้าลูกใหญ่ไปบางทีเก็บไว้นานมันก็ จะเสีย ถึงจะไม่เสียก็บางทีรสชาติก็จะเปลี่ยนไปครับผม ครับ ก็อันนี้คือเราทำแบบ ไม่ได้ฉีดยาไม่อะไรนะก็คือ ปลูกแล้วก็มีการ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ครับ ก็ปล่อยให้ธรรมชาติมันดูแลไปครับผม ผลผลิตได้ก็ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นั้นเอง เราไม่ได้กังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผม เพราะว่าภารกิจเราก็คือไปทำนาทำอะไรต่อครับ หลังจากนั้นก็แวะเวียนมาดูครั้งคราว น้ำก็ไม่ได้ลดเลยครับผม ครับ ซื้อเรือมาอยู่ครับ ว่าตั้งใจว่าจะเอามาไว้รดในร่องสวนของเรานี่แหละ ปรากฏว่าก็ภารกิจอื่นมันแทรกแซงเข้ามาก่อน ความเร่งด่วนของการทำนา เพราะว่าน้ำน้อยปีนี้ ก็ต้องคอยวิทน้ำใส่นามั่งอะไรมั่งครับผม ก็ชุลมุนกันอยู่ เพราะว่านาก็ค่อนข้างเยอะ <laughs> ก็ประมาณ 70-80 ไร่ครับผม ก็ดูแลกันอยู่ทางนู้นครับผม ก็แวะเวียนมา นานๆแวะเวียนมาครับผม ก็คือ นี่เราเลือกเก็บเอาเนี่ย เพราะว่าต้นเขาก็ยังไม่ตายนะครับผม ก็ยังมีโอกาสเนี่ยนะ โอ้ ผมเดินมาเหยียบเขาซะแล้วเนี่ยฮะ ลูกก็ยังมีอยู่ครับผม ก็เดี๋ยวเขาก็อาจจะมีลูกต่อไปอีก ตัวที่ยังไม่ตายครับผม เพราะว่าก็ยังออกลูกอยู่ ยังไงก็จะมาดูเขาอีกเป็นระยะระยะ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับผม กล้วยที่เอามาลงไว้ก็นะฮะ บางอันก็แตกแล้ว บางอันก็ถ้าอยู่ใกล้น้ำไปก็จมน้ำก็มีครับ แต่บางอันก็ยังไม่แทงหน่อก็มีครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมวิดีโอครับผม ก็เนี่ยนะ สูตรกะเหรี่ยงก็คือปลูกแบบธรรมชาติ ให้ธรรมชาติดูแล แต่ก็ <laughs> ท่านคิดดูเอาแล้วกัน ทำไมหญ้ามันงามนักหนาครับผม นี่ก็คือธรรมชาติ เราปลูกผักแต่มันสู้หญ้าไม่ได้ครับ เท่าที่ดูแล้วก็ไม่ว่าแต่อะไรใดๆนะครับ มันอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่ามันก็สู้หญ้าไม่ได้ เพราะว่าพลังของหญ้ามันเยอะกว่า แล้วหลากหลายสายพันธุ์ครับผม ครับ ตรงนี้ก็กระถินเริ่มหนาขึ้นครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไล่เก็บไปทางโน้นอีก ทางโน้นยังเก็บไม่หมด ทางโน้นนะอ้อยปลูกไว้เยอะอยู่ครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมวิดีโอของเรา โอกาสหน้าก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ ฟักทองสูตรกะเหรี่ยงนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ